คุณผมได้เนื้ออย่างดีมาจาก เค ยู Beef
เค ยู Beef ไหนทำ
เพราะฉะนั้นเราจะมาทำเนื้อเพราะอย่างที่ผมบอกผมได้ผลิตภัณฑ์นมมาด้วย
มาสู่ช่วงนี้ช่วงลงไม้ลงมือเราก็ออกมาจากเขาเรียกอะไรบองมาเช่มาที่นี่บองวันโอวัน
อืม เดี๋ยว หนึ่งศูนย์หนึ่งหรือจะร้อยเอ็ดแล้วแต่คนจะเรียก
ใช่มาง่ายมากๆนะครับก็เลยเซ็นทรัลลาดพร้าวมาหน่อยนะครับพอถึงเอ่อถึงถึงไหนวะ
นะครับผม ฮะ อ่าแดนเดลมิดเก่า
แต่ไม่เก่านะครับแล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีช่องทางให้เลี้ยวซ้ายเข้ามา
รัชโยธินซอยสิบเก้าเพื่อนจบครับผม
เอาเหรอรัชโยธินซอยสิบเก้านะครับย้ำอีกทีรัชโยธินซอยสิบเก้าย้ำอีกที
ครับผมฮะ ฮะเลยมาปุ๊บมีเวิ้งอยู่เลี้ยวเข้าไปเลยฮะนะฮะครับ
ครับผมเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับก็เปิดตั้งแต่
โอเคครับหมดเวลาแล้วพี่เลครับเดี๋ยว hard sell มากอ่ะเนื้อ ribeye ธรรมดาคุณก็มาทำสเต็กไม่วันนี้ผมจะมาทำแบบที่พี่เลชอบอะไรที่เป็นอะไรนะที่พี่เลกินได้หมด
อ๋ออะไรก็ได้ที่มันเคี้ยวสองทีละกลืนได้เลยอันนี้เนี่ยผมชอบมากๆเอาอย่างนี้เคี้ยวสิบสองทีก็ได้แต่ขอไปชุบแป้งทอดแน่นอนว่าจะอร่อยแน่แน่
อันนี้อาจจะไม่ขนาดนั้นต้องเคี้ยวประมาณสิบสองที ได้เลยเราจะเอาเนื้อ ribeye นะครับผมอย่างดีมาชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอดจริงเหรอโทษ
ใช่เพราะฉะนั้นเราได้นมข้นจืดมาเนี่ยนะครับผมเราก็จะนำมาประกอบกับอาหารอันนี้เชื่อเดี๋ยวว่าทำได้
อ่าฮะ เฮ้ยตกลงคุณจะทำแบบว่าของคาวหรือว่าของหวานกันแน่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่าครับผมพี่เลครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่านมข้นจืดเนี่ยนะครับผมใช้ประกอบอาหารเนี่ยจริงๆมันทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นข้าว
อ่ะไหนโชว์หน่อย อ่ะ อือฮึ
หวานหรือเครื่องดื่ม
อือฮึ ครับ
ยิ่งถ้าเกิดนมข้นจืดนะครับผมมาหมักกับเนื้อเนี่ยนะพี่เลนะ
ครับผม
บอกเลยว่าจะทำให้เนื้อเนี่ยนุ่มชุ่มฉ่ำและถ้าเกิดผสมลงไปเทลงไปตอนที่เราทำอาหารอยู่เนี่ยนะครับผมกับอาหารที่สามารถมีส่วนผสมของนมได้จะทำให้อาหารของคุณนั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
หอมละมุน
โอ้โหทั้งละมุนทั้งหอมแล้วก็ทั้งนุ่ม ด้วย
Yeah yes sir
โอ้สุดยอดนี้ใส่ไปหนักๆเลยพี่
ครับผมนี่ครับผมจะตอกไข่ใส่
ตอกไปเลยครับพี่
สองฟองครับพี่เลครับอุ้ย
ใส่ไปเลย
โทษนะ
เมื่อกี้ถือซะว่าผมไม่เห็นแล้วกันเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับไม่มีอะไรครับผมชาคริต แย้มนามวันนี้พลังเยอะครับ
อ่ะ
นะฮะอ่ะสองฟองใส่ลงไป
สองฟองเต็มๆหรือเปล่า
พี่เลครับในขณะเดียวกันขอจานแบนๆครับจานแบนหนึ่งใบ
ไม่ จานแบนๆเดาว่าน่าจะเป็นแป้งใช่ไหม
อันนี้ผมจะให้พี่เลเป็นคนผสมนะฮะ เรามี ใช่แล้วแป้งในผสมครับพี่เลครับเทมาเอาสักประมาณห้าช้อนโต๊ะครับผมจะตีให้ไข่ไก่กับนมสดของเราเนี่ยนะครับผมเข้ากันแค่นี้นะฮะหอมสวยงามอ่าพี่เลเกลี่ยแป้งครับพี่เลเกลี่ยแป้งพี่เกลี่ยแป้งนะครับผมเรามีพริกไคเยนกับปาปริก้าอย่างละหนึ่งช้อนชาแต่ต้องคลุกกับแป้งให้ให้ทั่วนะครับพี่เลเอาเกลี่ยให้เท่ากันแล้วเดี๋ยวพี่เลไปตั้งกระทะเลยนะ
เกลี่ยแป้ง ไฟอ่อนๆใช่ไหมครับพี่คิดครับ
อ่า ครับผมแล้วก็น้ำมันมะกอกนะครับใช้น้ำมันมะกอกธรรมดาเทไปแค่แบบว่าให้มันขึ้นมาจากกระทะประมาณครึ่งเซน
ได้ครับ อือฮึ
นะครับไม่ต้องเยอะมากนิดเดียวแล้วเราก็จะอย่างนี้ฮะ
ครับ
โป๊ะนะฮะแบบนี้อ่าขึ้นมานะฮะโป๊ะพอเราดิฟไปเสร็จแบบนี้นะครับ
อ่า อืม
เราก็จะมาจุ่มในนี้อีกทีหนึ่ง จุ่มอีกรอบแบบนี้
อ่า สองเด้งแล้วกลับมาตรงนี้ไหม
สองเด้งแล้วกลับมาในนี้ครับ
โอ้โห
ครับผมอย่างนี้ใช่แล้วนะฮะอ่ะแปะป้ายปั๊บ
โทษทีคุณทำกี่ชิ้นเนี่ย
สองชิ้นครับ
สองชิ้นนะหนึ่ง
yes sir ปึ๊บ
แต่ผมเดาว่า
น้ำมันกำลังร้อนแล้วเพราะว่าเราใช้กระทะ
น้ำมันไม่ใช่
เคลือบลื่น
ผิวลื่น
กระทะเคลือบผิวลื่นเพราะฉะนั้นน้ำมันนะฮะจะกระจายเร็ว
ใช่ล้างง่ายด้วย
ทีละชิ้นนะพี่เลนะเพราะว่า
ครับพี่
เราใช้กระทะที่ไซส์แบบพอดีพอดี
ผมรู้สึกว่าเครื่องเคียงมันเยอะมากๆนะพี่เครื่องเคียงหรือเปล่า
อ่า ตอนนี้เรามีเวลาอยู่ผมจะทำซาลซ่าสองแบบ
วัตถุดิบ แบบแรกนั่นก็คือ
แบบมะเขือเทศแล้วกัน
แบบที่สอง
จะเร็วกว่าแบบที่สองเขาเรียกว่า salsa verde ก็คือเป็นแบบแป้งแบบไอ้ซาลซ่าผักเขียวต่าง
ครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะ
ๆครับ
คือคุณจะทำสเต็กใช่ไหมชุบแป้งทอด
ใช่
แล้วทำไมมันมี
ถ้าฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้แอนโชวีของเรามีปลาร้าเราก็ใช้ปลาร้าสิครับ
อยู่นี่ เฮ้ยแล้วกลิ่นมันจะไม่แรงไปอ่ะพี่
ไม่เพราะว่าถ้าเกิดแอนโชวีเราต้องใช้ถึงมันหกตัวอันนี้เราใช้แค่ปลาร้าต่อนเดียวเท่านั้นเราอยู่เลยนะครับเริ่มที่มะเขือเทศเนื้อก่อนนะฮะ เราจะมาหั่นเต๋า โอเค นะฮะอันนี้ไม่ใช้แล้ว นะครับ
เฮ้ยพี่คิดพี่คิดพี่คิด
ครับผม
สีฝั่งนี้เนี่ย
สวยงามเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วพี่เลครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะ นี่ครับ
วาบเข้าให้โอเค
สวยงามครับท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจัดการยังมีอีกหนึ่งชิ้น
อย่างนั้น ครับผม ได้ ครับผม
มา
เออมา
เอาลงโอ้โห
แต่ไม่ต้องห่วงเพราะเดี๋ยวเรามีเกรวี่ราดอยู่แล้วอ่ะผมมีมะเขือเทศ เอ่อบ๊วยหรือ plum tomato ใช่ไหมที่เขาเรียก pimento นะฮะของอิตาลีก็แบ่งครึ่งไป
ทำไมต้องผสมด้วยมันใส่อย่างเดียวไม่ได้ฮะ
มันก็จะได้แบบมี texture อย่างที่บอกไงแล้วว่า
อ๋อเพราะ texture แต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะอันนึงมันจะกรอบกว่าอีกอันนึงมันจะนุ่มกว่า
อ่าถูกต้อง ใช่แล้วก็อันหนึงจะหวานอีกแบบมันก็จะเปรี้ยวมันก็จะ balance กันพอดีหอมแดงนะครับก็หั่นไปต่อไปพาสลีย์นะครับนะฮะพอประมาณ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับผมรู้สึกว่าไร้ประโยชน์ไงไม่ทราบ
เอ่อนี่แหละพี่เอาน้ำมันเทใส่ถ้วยครับน้ำมันเทใส่ถ้วยแล้วตักกลับเข้าไปประมาณช้อนโต๊ะแล้วก็เนยประมาณครึ่งช้อน
อ๋อใส่เนยเข้าไปอ๋อเขาทำเกรวี่กันอย่างนี้เหรอเอาลงไป
ครับอ่า ใส่ลงไปตามด้วยแป้งประมาณสักเกือบเกือบช้อนโต๊ะพอไม่ต้องเยอะมากครับผม
เกือบเกือบช้อนโต๊ะไวมากๆอันนี้จานด่วนหรือเปล่าเนี่ย
ขอตะกร้อด้วยจ้า นมที่เราใช้หมัก
อืม
เราจะเทเข้าไปแล้วพี่เลก็ตี
โอ้โห
เกลือพริกไทยดำก็ปรุงรสครับ
เออเนี่ยเริ่มเข้าที่แล้วฮะท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องครับอ่าอ่านะฮะไปปั๊บจบอ่าซาลซ่าผมต่อฟับมะนาวเหลืองบีบลงไปขออนุญาตนะครับแบบนี้
โอ้โห
น้ำมันมะกอกนะครับบริสุทธิ์นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ผิวมะนาวเสร็จแล้วหนึ่งซาลซ่า ซาลซ่าต่อไปที่ผมบอกนี่เป็นใบสะระแหน่นะฮะ
อือฮึ
พยายามเอาแต่ใบนะฮะไม่เอาก้านอันนี้พี่เลช่วยกันเด็ดครับเอาพาสลีย์ครับเด็ดแต่ใบใส่ลงไปเลยครับ
ได้เลยครับพี่
นะฮะครับ
พาสลีย์สะระแหน่
ใช่ผมก็จะเด็ด
ก้านเราไม่ต้องอ่ะ
ออริกาโน่นะครับออริกาโน่ก็ใส่ไปได้ทั้งขยุมแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นก้านอ่อนก็ใส่ไปได้เลยถ้าเกิดก้านไม่อ่อนก็
เอาออก
เสร็จปุ๊บกระเทียม
ครับพี่
อ่าพี่เลชอบกระเทียมใส่หนักๆเลยอ่า
ใส่ไปดังๆเลยพี่ครับผม
ปลาร้าขอตอนเดียวนะครับผม
โอ้โหเล่นเป็นตอนเลย
ปั๊บขอน้ำนิดหน่อย
น้ำปลาร้าด้วย
น้ำปลาร้านิดหน่อยครับปั๊บนะฮะอ่ามะนาวเหลืองนะครับอีก นะฮะยังไม่หมดครับต้นหอมครับ
ครับพี่
ปั๊บโอเคพอประมาณ นะฮะแล้วก็น้ำมันมะกอกสักนิดหนึ่งอ่ะ
อ่ะฮะ
อันนี้หน่อยหน่อยพอแล้ว
พอ
แค่นี้เลยอ่ะทีนี้ ขอถ้วยครับผมปึ๊บนะกระเทียมก็ยังอยู่เห็นไหม
เออเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย
ใช่พี่เลขอครกหน่อย
ครก
โขลกให้กระเทียมแตกแค่นั้นเองอ่ะส่วนผมครับจะทำต่อนะฮะ เรามีพริกฮาลาปิโยดองหรือถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ใช้พริกดองของน้ำส้มน้ำส้มสายชูก็ได้ นะฮะหั่นโหระพาใส่ลงไปอันนี้เสร็จเรียบร้อยสเต็กเรียบร้อยขอจานนะครับอ่ะ
ราดลงไปเลยพี่
นะครับพี่เลครับ
Unbelievable
สำหรับเจ้าตัวซอสซ่าเขียวนะครับ
จ้า จ้าจ้า
แบ่งครึ่งเลยนะครับนะครับแค่นี้พอแล้วเพราะอย่าลืมว่าเราใช้
ปลาร้า
ปลาร้านะฮะซอสซ่าแดงเราเรียกอย่างนี้เรียกกันง่ายๆนะ
อือฮึ
อยู่ตรงนี้ เห็นไหมแล้วมันก็จะมี texture ของ
อืม
คุณเข้าใจผมไหม
ยังอ่ะ
อืม น่าไปพร้อม one two
อือหือ เนื้อเขานุ่มจริง
อืม
นะไอ้ซอสซ่าเขียวไอ้ซอสเบอร์ดีนะ
อืม
เฮ้ยมันโดน
มันตักกับไข่ได้
น้ำปลาร้า
อืม
เมื่อกี้ใส่ไปดิตัวหนึ่งใช่ไหม
อืม นมใช่ไหมกับไข่มันเข้ากันอยู่แล้วป่ะเวลาทำ
อืม
scramble egg
ถูกต้อง
สมุนไพรที่เราใส่เข้าไปก็เหมือนไข่เจียวใส่ผักต่างๆ
อืม
ไข่เจียวสมุนไพร ปลาร้าก็เข้ากับมะเขือเทศกับยำอะไรพวกนี้แล้ว
อือ
คุณคิดแค่นี้จบ
อร่อยจริงเดี๋ยวก่อนถามนิดนึง เมนูนี้เนี่ย
อืม
มีชื่อยัง
ให้พี่ตั้งเลย
อย่าเลยเดี๋ยวมันยาว เมื่อกี้คุณคิดมาแล้วผมรู้
ก็คือ สเต็ก เค ยู เกรวี่นมข้นจืด
อือฮึ
กับซาลซ่าสองแบบ
ขออีกทีหนึ่ง
ห้าสี่สามสองสเต็ก เค ยู เกรวี่นมข้นจืดกับซาลซ่าสองแบบ
นั่นลองไปทำกันดูนะครับอาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ยากเท่าไหร่นักนะครับแล้วถ้าให้ดีเนี่ยเอาเนื้อ
อ่า ครับผม
เค ยู ไปทำเพราะว่ามันนุ่มมากๆครับผม
เราไปทอดอร่อยมากวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรายการของเราไว้พบกันใหม่นะครับผมวันอาทิตย์หน้ากับ เค เค เจ แอล ครัวคริตจานหลักช่องสามเอส
ครับผม
ดี เที่ยงตรงวันนี้ไปก่อนครับ
วันนี้ลาครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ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 ร้านอิ่มหรืออิ่มอกอิ่มใจนั่นเอง
สวัสดีครับ ตรงกับชื่อช่วงเรามากๆตรง
ครับผมพี่ไม่ฟ้องเรานะ
โอ้โหผมเพิ่งเปิดมาได้สองเดือนเองครับ
อายเราฟ้องพี่เขาเลยพี่เอาชื่อของพวกเราไปใช้
ฟ้อง พี่ เดี๋ยวทนายทนายผมมาเลย
นี่แหละ
ไม่ละเลิกคุยละไม่เอา อย่าออกไม่ออกใช่ไหมจะเอาเปล่า เอาเอาเอา
ขอโรยเกลือหน่อย
เฮ้ย อ้าวยังมี
มาฟ้าแล้วทำไมตอนนี้เขามีเกลือแบบนี้มาแล้วล่ะเออหรือเราตาบอดกันแล้วไม่เห็นหรือเปล่าหรือไง
ใส่ไปไง ผมว่าเราโง่แหละ
เออนั่นแหละอ่ะไปพี่เลยครับ
ไม่ได้ตาบอดหรอก